โอเค
โอเคนะคะ
นะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
แม็ก
Mac Min
เมนทีวี
TV ก็วันนี้พี่แม็กเนี่ยจะมาสอนแก้รูบิก2x2นะคะนี่เลย ซึ่งเป็นรูบิกที่เล็กกว่า3x3นะ3x3จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมซึ่งมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ มาก่อนอื่นเลยสูตรที่ต้องรู้มีอะไรบ้างฮะอ่ะถ้าเกิดไม่รู้สูตรนี้คือแก้ไม่เป็นเลยมาเดี๋ยวมิ้นสอน อ่ะมิ้นสอนแก้สูตรนี้หน่อย
นี่
นะต้องหมุนยังไง
อย่างแรกจับรูบิกเป็นไหม
หมุน อ่ะต้องจับรูบิกยังไงไหนสอน
เอานิ้วโป้งทั้งสองนิ้วไว้ที่แถวล่างของรูบิก2x2 แล้วก็เอา
อ่ะ
นิ้วนางกับนิ้วกลางไว้อันแรกของ2x2คืออันเดียวกับนิ้วโป้งแต่ว่าคนละด้านกัน แล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ย ไว้ข้างบนสุดเลยจะเอาไว้ปัดได้
อ่ะ มันจะเป็น finger trick finger trick เขาเรียก
แต่ว่ามิ้นขอทำเป็นหน้าขาวนะ
อ่ะเราต้องหมุนยังไง
คือ ต้องขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนหมุนขึ้นแล้วก็
และตรงนี้จะปัดซ้ายได้พอดี
อ่ะซ้าย
ซ้าย
แล้วก็ลง
ลง และนี้จะปัดขวา ขวา
ขวาทำกี่รอบ6 รอบ
6 ขึ้นซ้าย
ซึ่งจะบอกเลยว่าพี่แม็กเคยทำไปในคลิปนี้เลยนะรีวิวรูบิก EP 2นะผู้ชมซึ่งก็ไปดูกันได้นะถ้าอยากรู้รายละเอียดไปดูคลิปนั้นเลย
ได้แล้ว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 
ได้แล้วนะคะท่านผู้ชม ซึ่งก็ นั่นน่ะแหละคือสูตรที่ต้องรู้ถ้าไม่รู้แก้ไม่เป็น มาพี่แม่ขอรูบิกหน่อยเดี๋ยวเพชรจะสอนที่เหลือเอง อ่ะ นี่เลยคือรูบิก2x2นะเดี๋ยวให้มินมั่วให้ก่อนเดี๋ยวพี่แม่จะสอนเพื่อนแก้
อ้าวเสร็จแล้ว
อ่ะนะ วิธีการแรกเลยว่าแก้หน้าขาวนะท่านผู้ชม นี่คือวิธีการแก้หน้าขาวฮะอ่ะมิ้นมาดูด้วยได้นะฮะ วิธีการนี้ก็คือนี่เลยไปที่หน้าขาว หน้าขาวก็คือหน้าที่มีโลโก้มาอยู่นะฮะอ่ะซึ่งนี่คือหน้าขาว ซึ่งให้เราหาสีขาวที่เหลือซึ่งมันควรจะอยู่ด้านล่างแถวล่างตรงนี้ นะท่านผู้ชมซึ่งนี่เลยมิ้นมาดู อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวแพ้ขอสอนเพื่อนแบบให้เข้าใจนะฮะอันนี้เนี่ยสีขาวตรงนี้นะ ให้ทุกคนดูว่ามันอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาอันนี้อยู่ด้านขวาใช่ไหมให้ทุกคนพลิกมาด้านนี้ แล้วหมุนด้านหลังเนี่ยนะมาทางขวา เอ้ย หมายถึงอันนี้อยู่ทางขวาใช่ไหมให้หมุนมาทางซ้ายพูดผิดโอเคแล้วก็หมุน แถวเนี้ยขึ้นแล้วก็หมุนแถวหลังกลับมาเห็นเปล่าอันนี้มันจะขึ้นไปอยู่แล้ว ต่อไป ทุกคนดูมันอยู่ตรงนี้อยู่ทางตาที่อยู่ทางซ้าย คนก็หมุนเหมือนเดิมแต่ว่าสับกันก็คือ
ด้านหลังมาทางขวา นี้ขึ้นแล้วหมุนกลับ
นี่เลยขึ้นมาอีกแล้วเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว ก็คืออันนี้นี่เองนะ ก็เราเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันอยู่อย่างนี้เนี่ยนะมันอยู่สีขาวตรงกับสีขาวเนี่ยไม่ได้เราต้องให้ขาวตรงกับสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ขาวนะท่านผู้ชม เราถึงจะแก้ได้เสร็จแล้วนี่ตานี้ทางซ้ายก็หมุนเหมือนเดิมก็คือ
หลังขวา ซ้ายขึ้น
นะเราก็จะได้หนึ่งหน้าแล้วเสร็จแล้วนี่คือวิธีการแก้ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง นะให้เราหมุน ลง นะหมุนล่าง ขวาแล้วหมุนขึ้นก่อน ท่านผู้ชมมันก็จะลงมาอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้ไม่ใช่ว่าหมุนกลับเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่ว่าหมุนอย่างนี้ ไม่ใช่นะให้ทุกคนดูก่อนสังเกตก่อนว่าสีที่ไม่ใช่สีขาวในมุมเนี้ยมีสีอะไรบ้าง ส้มกับเขียวใช่ไหมส้มกับเขียวแล้วก็หมุนไประหว่างส้มกับเขียวก็คือที่ตรงนี้เป็นสีส้มและตรงนี้เป็นสีเขียว ต้องหาก่อนนี่แล้วหมุนให้ตรง นี่เสร็จแล้ว ทำเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะแตกต่างไปหน่อยก็คือ ดูก่อนว่าอยู่ซ้ายหรือขวาตานี้เปลี่ยนอันนี้ขวานี้ซ้าย แล้วนะอันนี้มันอยู่ทางขวาใช่ไหมก็ให้หมุนลง หมุนล่าง ซ้ายขึ้นนี่เลยมันจะตรงอย่างนี้เลยแต่เหลืออันหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือ
อันนี้เรานับเป็นอย่างนี้แหละนะก็คืออันนี้ซ้ายนี้ขวาอันนี้ขวาแล้วแล้วก็หมุนหลังซ้ายขึ้นอ่ะก็เหมือนเดิม
ให้ผู้ชมเสร็จแล้วนี่ไงได้หนึ่งหน้าแล้วเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหน้าเขาเรียกหนึ่งชั้นแล้วให้เราพลิกรูบิก มาอีกด้านนี้ นะแล้วให้ทุกคนดูหน้านี้หน้านี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าที่เหลืองจะเต็มหมดเลยนะท่านผู้ชมซึ่ง วิธีการที่จะให้เหลืองมันเต็มเนี่ยก็คือให้ทุกคนดูนี่หาสีเหลืองมาอันนึงก่อนนี่คือสีเหลืองนี้ และให้ทุกคนหุ่นนี้ ตามนี้เลยขึ้น ซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายสองทีแล้วลง มันจะมีอันนึงที่ขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วเห็นเปล่าให้ทุกคนเอานั้นอะเข้าหาหน้าตัวเอง แล้วมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันนะคะ ให้ทุกคนหมุนไปทีนึงขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง ว้าวท่านผู้ชม นี่ก็คือวิธีการแก้2 คูณ 2นะท่านผู้ชม วู้ โอเคก็เป็นประมาณนี้ฮะ
พี่แม่เก่งมากเลย
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยฮะบ๊ายบายวู้แก้ไปแล้ว